สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาที่ Sohu Entertainment กันค่ะ ก็จั่วหัวว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในอุตสาหกรรมบันเทิงชั้นนำของจีน ดาราหญิงก้าวสู่ความเป็นเทพผ่านผลงาน ส่วนดาราชายนั้นติดอยู่กับทางตันแห่งความนิยมนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามเอาไว้ด้วยค่ะเป็นข่าวของวันที่ แปด นะคะ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า คนอ่าน สิบเจ็ด ล้านเลยค่ะ เรามาดูกันว่าเขียนว่าอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าอุตสาหกรรมบันเทิงชั้นนำของจีน กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอำนาจอย่างเงียบๆ ดาราหญิงกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ผ่านผลงานและความสามารถ ขณะที่ดาราชายกำลังเผชิญสงครามอันปั่นป่วนนะคะ ระหว่างความรุ่งเรืองจอมปลอม แล้วก็การแข่งขันที่ดุเดือดท่ามกลางกระแสความนิยมที่ผันผวนค่ะ เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ก็คือการปรับเทียบความสามารถและความนิยมในตลาดใหม่ รวมถึงวิวัฒนาการของสุนทรียศาสตร์ของผู้ชมและกฎเกณฑ์ของอุตสาหกรรมนะคะ ความมั่นคงของค่ายนะคะ ดาราหญิงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ทำหน้าที่เป็นพลังสำคัญในการสร้างความมั่นคงในอุตสาหกรรมบันเทิงของจีนหลังจากผันตัวนะคะ มาเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยอย่างมี่ได้ลงทุนในเว็บดราม่ายอดนิยมนะคะ หลายเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตำแหน่งของเธอ ด้วยไหวพริบทางธุรกิจแล้วก็ทักษะการผลิตด้วย เจ้าลี่อิงนะคะ ก็เน้นนำเสนอเรื่องราวที่สมจริงค่ะ แล้วก็มีผลงานนะคะ ที่เธอก็เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ด้วยอีกสองเรื่องด้วยกัน แล้วก็เจ้าลี่อิงนั้นประสบความสำเร็จนะคะ เธอได้รับรางวัล Magnolia Award สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จทั้งในด้านคำวิจารณ์แล้วก็รายได้เลยล่ะค่ะ คุณหลิวอี้เฟยนะคะ แม้จะลดบทบาทบนพรมแดงลงไปแล้ว แต่เธอก็ยังคงรักษาอิทธิพลระดับโลกเอาไว้ได้ ด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดังระดับโลกค่ะ แล้วก็ละครของเธอนะคะ อย่าง The Story of Roses นะคะ แม้จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันเนี่ย แต่ว่าทั้งทั้งสามสาวนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จของดาราหญิงชั้นนำนั้นขึ้นอยู่กับผลงานแล้วก็ความเป็นมืออาชีพของพวกเธอค่ะ ในบรรดานักแสดงหญิงนะคะ ยุคหลัง เก้าสิบ คือ เก้าสิบ เอส นะคะ คุณหยางจือค่ะ มีผลงานละครฮิตอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลา สี่ ปีติดต่อกันเลยนะคะ สาม เรื่อง แล้วก็ทำให้เธอนั้นคว้ารางวัลจากนิตยสารแฟชั่น ชั้นนำทั้ง ห้า ฉบับมาครองด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ คุณดิลบาค่ะ ก็กลับถูกลดบทบาทลงเนื่องจากผลงานที่ไม่ค่อยโดดเด่น อันนี้คือด้านซีรีส์นะคะ จนถูกท้าทายนะคะ ด้วย ผลงานของน้องเจ้าลู่ซือก็คือเกมรักในเงารวงค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความจริงอันโหดร้ายของความนิยมที่ค่อยๆจางหายไปนะคะ ในบรรดานักแสดงหญิงนะคะ ยุคที่เกิดหลังปี เก้าห้าเก้าห้า เอส เนี่ย ทรัพยากรนะคะของเจ้าลู่ซือเองก็เรียกได้ว่าเพิ่งจะกลับมานะคะเพื่อนๆ เมื่อไม่นานมานี้ก็คือเมื่อเดือนพฤศจิกายนค่ะ แล้วก็ทรัพยากรของวี่ซูซินถูกปรับลดลง เนื่องจากมีข้อถกเถียงแล้วก็ข้อโจมตีในเรื่องของภาพลักษณ์ของอีซูซินได้รับผลกระทบนะคะ ขณะที่ป่ายลู่แล้วก็เจ้าลู่ซือกลายเป็นดาวรุ่งในวงการละครค่ะ อย่างไรก็ตามตัวเลขนะคะ แฟนๆ แปดสิบห้าจุดหก ล้านคนของเจ้าลู่ซือกลับถูกตั้งคำถาม ซึ่งก็สะท้อนถึงกระแสข้อมูลในยุคที่การจราจรมีความสำคัญมากค่ะ ความแตกแยกนะคะภายในระบบนิเวศของทางดาราชายบ้าง ก็ยิ่งเด่นชัดมากขึ้นไปอีกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแนวสามเหลี่ยมเหล็กค่ะ มีเซียวจ้านหวังอี้ปอ แล้วก็อี้หยางเซียนเสียนะคะ เป็นผู้นำด้วยคะแนนนำอย่างห่างชั้นกับคนอื่นๆมาก เซียวจ้านมีผลโฆษณานะคะ ผลงานโฆษณา สามสิบห้า รายการค่ะ ครอบคลุมตั้งแต่สินค้าหรูหราไปจนถึงแบรนด์ระดับชาติเลยนะคะ แล้วก็ข้อมูลนะคะ ผู้ชมละครของเขาทำลายสถิติของคู่แข่ง คุณหวังอี้ป๋อนะคะ ก็ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเองอย่างเงียบๆนะคะ ทั้งด้านสารคดี ทั้งด้านการแข่งรถ แล้วก็มีทั้งเรื่องราวของภาพยนตร์แล้วก็ศิลปะด้วยค่ะ แล้วก็ยังคงรักษาสถานะของผู้นำเทรนด์นะคะ แม้ว่าจะพลาดงานสำคัญสำคัญไป อีหยางเซียนซีเองก็ก้าวขึ้นมาสู่ผู้ชนะรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมถึงสองรางวัลนะคะ เขาเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลที่อายุน้อยที่สุดอีกด้วยค่ะ ทิ้งฉายาดาราจราจรไปด้วยรางวัลกระแสหลักนะคะ อย่างไรก็ตามคนรุ่นใหม่กลับต้องตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ความมั่งคั่งจอมปลอมนะคะ อย่างเช่น ลู่หานก็พึ่งพาใบหน้าอันบอบบางของเขาเพื่อรักษาชื่อเสียงระดับสูงเอาไว้ ขณะที่หยางหยางก็พึ่งพารูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็รอคอยการกลับมาอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ดีแลนหวังหวังเฮอร์ตี้กงจิน และดาราดังคนอื่นๆก็พึ่งพาละครดัง สักอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มชื่อเสียงให้ได้ชั่วคราวค่ะ ขณะที่จางหลิงเหอและดาวรุ่งพุ่งแรงคนอื่นๆนะคะ ต่างก็พบว่าความพยายามของพวกเขานั้นดูเหมือนจะไม่ได้ผลนะ นักแสดงละครสั้นมินิซีรีส์อย่างจื่อวี่ขึ้นสู่อันดับหนึ่งด้วยแคมเปญการตลาด ที่อ้างว่าใช้เงินไป ห้าร้อย ล้านหยวนใน สาม เดือนนะคะ ซึ่งจริงแล้วมันเป็นเงินรวมของหลายๆโปรเจกต์ด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ก็ยิ่งตอกย้ำถึงการล่มสลายของมาตรฐานการเข้าชมเมื่อข้อมูลถูกบิดเบือนแล้วก็สามารถซื้อความนิยมได้ด้วย มูลค่าที่แท้จริงของดาราดังนั้นจะเหลืออยู่เท่าไหร่กันนะ ความรู้สึกนะคะของสาธารณชนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มีความซับซ้อนและจริงใจค่ะ บางคนชื่นชมความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของดาราหญิง โดยเชื่อว่าพรสวรรค์คือเงินตราที่แท้จริงเพียงอย่างเดียว บางคนคร่ำครวญนะคะถึงสถานการณ์ที่ ดาราชายต้องดิ้นรนเพื่อความนิยมค่ะ แล้วก็ถึงกับถอนหายใจเฮ้อๆเลยนะคะ ดาราชายในวงการบันเทิงจีนนั้นต้องตื่นตัวมากๆเลย อีกหลายคนนะคะ รู้สึกหมดหนทางกับกฎเกณฑ์ที่บิดเบือนของวงการค่ะ เมื่อนักแสดงละครสั้นหรือว่ามินิซีรีส์ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยการใช้เงิน เมื่อดาราชั้นนำยังคงรักษาตำแหน่งของตนไว้ได้ด้วยข้อมูลที่บิดเบือนนะคะ อนาคตของวงการบันเทิงจีนจะเป็นอย่างไร การเปลี่ยนแปลงอำนาจอย่างเงียบๆนี้นะคะ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขตัวเองในวงการค่ะ มีเพียงการกลับสู่ผลงานและก็ความสามารถเท่านั้นที่จะสามารถทำลายนะคะ ฟองสบู่แห่งความนิยมแล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้าของวงการดาราชั้นนำได้นะคะ เพื่อนๆล่ะคะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับบทความข่าวอันนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วดาราชายจะมีคนกรี๊ดกรี๊ดกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ได้นานก็คือส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนรูปหล่อนะ ส่วนสำหรับผู้หญิงนั้นพวกเขาต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะ ให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ซึ่งฟังดูแล้ว ทางฝ่ายดาราหญิงดูมีดูมีเนื้อหาสาระมากกว่าเนาะ ส่วนทางดาราชายดูเหมือนว่าบล็อกเกอร์ข่าวท่านนี้ก็จะเขียนแบบเออเอียงๆนิดนึงนะ เหมือนว่าถ้ามีกระแส ถ้ามีความหล่อ ถ้ามีอะไรเงี้ย ก็อาศัยเรื่องราวของความนิยมนะคะ สำหรับดาราชายในการอยู่รอด ซึ่งคนก็ไม่ไม่ค่อยแคร์เรื่องผลงานสักเท่าไหร่ ถ้ายิ่งหล่อก็จะยิ่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ย อย่างบางคนก็ <laughs> บอกว่าถ้าเมนหล่อใช่ไหม ขอแค่ ขอแค่ on air เออละครออกมาเถอะ จะตายไม่ตายตอนจบก็ดูทั้งนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ดูทั้งนั้น ก็คือขอแค่ให้เป็นดาราท่านนี้อะไรเงี้ยก็ดูแล้วก็มีนะคะ ก็มีหลายๆประเภทด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ ก็แล้วแต่เลือกกันชมกันได้เลย นี่มันวงการบันเทิงนะคะ ถ้าเราแบบเอออยู่แล้วบันเทิงเราก็อยู่ต่อ ถ้าอยู่แล้วไม่บันเทิงเราต้องรีบเปลี่ยนเลยนะคะ <laughs> ถ้าดูซีรีส์เรื่องนี้ไม่สนุกเนาะ ถ้าเรารู้สึกไม่สนุกคนอื่นมาร้อยคนบอกสนุกเราดูไม่สนุกเราก็ต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วเพื่อนๆ อย่าไปทนดูนะ บอกได้เลยเดี๋ยวไม่มีความสุขค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ